ของไผล่ะของไผล่ะ เฮ้ย โอ้ยใช่ล่ะ ปลาจอกปลาจอก ปลาจอกปลาจอกเอาด่างไปซอยจ้ะหรอ อยู่ดอกอยู่ดอกเถือกหนาอยู่ โอ้ ตัวเฮ็ดคักแต่บาทรอบนี่โอ้ยหวีหวีหวี มันแมนมาละนี่แมนมาละ
แม่นอยู่ครับ
โอ้ย คักคักพี่น้อง เบ็ดมองกระสือมองพี่ปอบเนี่ยครับ
บอกพี่ปอบ
ถือคัก
ห่วยไม่จะคนหนีตัวนี้ก็จะ
ถือคักของคนนี่นี่โอ้ยหวี ปลาจอกไงกระถือกนะครับ เป็นปุ่มเป็นโงนกันมาเลยนะครับ เพราะแม่นเต็มหมดแล้วว่าถังน้ำมันนี่
ยังค่ะ
งามดีเนาะ ใส่โลครับพี่น้อง ห้องกอบกอบกอบอยู่นะ เดี๋ยวจะตัวแล้วมันนี่รุ่นนี่
ตัวแรกครับ
ตัวแรกแห้งมานเอา มานมาน
จะปืนได้
จัง เออเจ้าสอง เจ้าสองยก
มันดื้อของผู้ใดนี่
เจ้าสอง ของน้องมันของน้องมันตัวมัน
มันดื้อของเพิ่น
ยอด
ได้บ่ได้ ได้บ่
ฮะ
ตัวละโลนี่หรอ ตัวละโลพอดี จอด เจ้าขาขางได้
ปลาจู
มาบ่ได้ครับ เอา พอดีได้นี่โอ้ตาม
ปลาจอกจ้ะ
มันก็ถือว่าห้องเตรียมอ่ะ แม่นหรอ แม่นมั่งแม่นมั่งมามันหมอเฮ้ย
มองมาวันนี้
แม่นบ่ เออ ฟังดีๆบ้าง
เจ้า
มองไผเอา
มองเจ้า มองเจ้า
ไม่ แม่นบ่หนุ่ม แสงแสงตัว
มองเจ้าอีดี
มองก่อน
โอ้แม่
มองหมอ
เดี๋ยวของเจ้ามันค่ายอยู่
เอาแม่นถือข้อมอแล้วเอาไปซอยหมอ
ถึงเงียงอะ
ไป
ถึงเงียงกับหางเงียงให้แล้ว
โอ้ใส่งามเลยเด้อ
ใส่ต้มใส่ต้มพอดี